ลงไปเลยนะคะ ยีไข่นะคะ ยีไข่เขาสุกค่ะเพื่อนๆนะ กระจายกันนะใส่ผักเนี่ยถ้าไม่ใส่ผักเชยาก็ใส่คะน้าใส่อะไรก็ได้ไปเราจะไม่ปรุงอะไรมากนะคะเพราะว่าในเครื่องปรุงเขานะคะก็เนาะ มีเครื่องปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะหมูสับนะคะ ให้สุกก่อนจ้านะคะผัดหมูให้สุกนะคะ นี่ค่ะยีผัดนะคะ ใส่หมูไม่ต้องมาเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยไม่ยากนะคะผัดไม่ยากนะเพียงแต่เส้นเนาะเราก็แช่น้ำนะแช่น้ำปกตินะประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละนะแล้วก็ลงมาคลุกกับเครื่องไส้กรอกเนาะไส้กรอกชีสเหลืออยู่ในตู้เย็น2อันก็มาซอยใส่นะซอยใส่ วันนี้นะคะเราใช้ผัก เอาเครื่องปรุงเนาะให้เข้ากันนะคะ นี่ก็ใส่ผักชายาลงไปนะคะใส่ผักลงไป ผักนี้ก็นะคะไข่ไก่3ฟองจ้า ตอกไข่ใส่เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะผักชายานี่ก็ปลูกเองเนาะนะคะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึง นะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยหมูสับนะคะ ให้สุกก่อนจ้านะคะผัดหมูให้สุกนะคะ นี่ค่ะยีผัดนะคะ ใส่หมูไม่ต้องมาเกลี่ยให้เบาๆมือหน่อย วันนี้เราใช้ผักชายานะคะไข่ไก่3ฟองจ้า ตอกไข่ใส่มากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปใช้เวลาผัดไม่นาน นะใช้เวลาผัดไม่นานนะ ให้ผักเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะ ก็ผัดไม่นะฮะผักชายานี่ก็ปลูกเองเนาะนะฮะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะฮะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึง ยีให้เข้ากันนะคะยีแบบเบาๆมือนะคะ เกลี่ยเนาะนะคะ ตะล่อมตะล่อมนะฮะผักชายานี่ก็ปลูกเองเนาะนะฮะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะฮะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึง แล้วเราก็มาใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะใส่น้ำตาลทราย ให้เครื่องปรุงกับน้ำตาลทรายค่ะดีนะแช่น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะเป็นเครื่องปรุง ก็ใส่ลงไปเลยนะคะใส่เครื่องปรุงนะคะไข่ไก่3ฟองจ้า ตอกไข่ใช้เวลาผัดไม่นาน นะใช้เวลาผัดไม่นานนะ ให้ผักเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะ ก็ผัดไม่ใส่กรอกเนาะใส่กรอกชีสเหลืออยู่ในตู้เย็น2อันก็มาซอยใส่นะฮะซอยใส่ วันนี้นะคะเราใช้ผักจายหน่อย จ้านะคะตะหลิวสับๆหน่อยเนาะ ผัดอันนี้เราจะไม่ใส่เครื่องเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นไปเราจะไม่ปรุงอะไรมากนะคะเพราะว่าในเครื่องปรุงเขานะคะก็เนาะ มีเครื่องปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคลิปนี้พบกับผัดนะคะผัดเส้นบะหมี่สำเร็จรูปค่ะนี่เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะอันดับแรกของการผัดเนาะก็ใส่ผักเนี่ยถ้าไม่ใส่ผักเชยาก็ใส่คะน้าใส่อะไรก็ได้ดีนะแช่น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะเป็นเครื่องปรุง ก็ใส่ลงไปเลยนะคะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ยีไข่นะคะ ยีไข่เขาสุกค่ะเพื่อนๆนะ กระจายกระจายหน่อย จ้านะคะตะหลิวสับๆหน่อยเนาะ ผัดอันนี้เราจะไม่ใส่เครื่องเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำก็ประมาณสัก 7-8 นาทีค่ะเพื่อนๆนะคะเส้นก็จะนุ่มเหนียวพอดีน้ำมันใส่กระเทียมนะคะผัดพอกระเทียมเหลืองใส่หมูสับค่ะนะหมูสับใส่ลงไปนิดหน่อยพอนะคะใส่หมูสับแล้วก็ผัดใช้เวลาผัดไม่นาน นะใช้เวลาผัดไม่นานนะ ให้ผักเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะ ก็ผัดไม่ใส่กรอกเนาะใส่กรอกชีสเหลืออยู่ในตู้เย็น2อันก็มาซอยใส่นะฮะซอยใส่ วันนี้นะคะเราใช้ผัก แล้วเราก็มาใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะใส่น้ำตาลทราย ให้เครื่องปรุงกับน้ำตาลทรายค่ะไปเราจะไม่ปรุงอะไรมากนะคะเพราะว่าในเครื่องปรุงเขานะคะก็เนาะ มีเครื่องปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยมากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปยากนะคะผัดไม่ยากนะเพียงแต่เส้นเนาะเราก็แช่น้ำนะแช่น้ำปกตินะประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละนะแล้วก็ลงมาคลุกกับเครื่องน้ำมันใส่กระเทียมนะคะผัดพอกระเทียมเหลืองใส่หมูสับค่ะนะหมูสับใส่ลงไปนิดหน่อยพอนะคะใส่หมูสับแล้วก็ผัดมากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปน้ำมันใส่กระเทียมนะคะผัดพอกระเทียมเหลืองใส่หมูสับค่ะนะหมูสับใส่ลงไปนิดหน่อยพอนะคะใส่หมูสับแล้วก็ผัด สวัสดีค่ะคลิปนี้พบกับผัดนะคะผัดเส้นบะหมี่สำเร็จรูปค่ะนี่เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะอันดับแรกของการผัดเนาะก็ใส่ไชยาเนาะไปเก็บมาจากต้นนะคะนี่ก็เป็น เส้นบะหมี่เราแช่น้ำไว้นะคะอันดับแรกเราก็แช่น้ำไว้ก่อนเลยแล้วเรามาเตรียมเครื่องนะคะแช่ เอาเครื่องปรุงเนาะให้เข้ากันนะคะ นี่ก็ใส่ผักชายาลงไปนะคะใส่ผักลงไป ผักนี้ก็หมูสับนะคะ ให้สุกก่อนจ้านะคะผัดหมูให้สุกนะคะ นี่ค่ะยีผัดนะคะ ใส่หมูไม่ต้องยีให้เข้ากันนะคะยีแบบเบาๆมือนะคะ เกลี่ยเนาะนะคะ ตะล่อมตะล่อมยากนะคะผัดไม่ยากนะเพียงแต่เส้นเนาะเราก็แช่น้ำนะแช่น้ำปกตินะประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละนะคะแล้วก็ลงมาคลุกกับเครื่องยีให้เข้ากันนะคะยีแบบเบาๆมือนะคะ เกลี่ยเนาะนะคะ ตะล่อมตะล่อมเกลี่ยให้เบาๆมือหน่อย วันนี้เราใช้ผักชายาน้ำก็ประมาณสัก 7-8 นาทีค่ะเพื่อนๆนะเส้นก็จะนุ่มเหนียวพอดีมากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ ยีไข่นะคะ ยีไข่เขาสุกค่ะเพื่อนๆนะ กระจายกระเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยมากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ ยีไข่นะคะ ยีไข่เขาสุกค่ะเพื่อนๆนะ กระจาย เอาเครื่องปรุงเนาะให้เข้ากันนะคะ นี่ก็ใส่ผักชายาลงไปนะคะใส่ผักลงไป ผักนี้ก็จายหน่อย จ้านะคะตะหลิวสับๆหน่อยเนาะ ผัดอันนี้เราจะไม่ใส่เครื่องเยอะนะคะอันนี้ก็เป็น สวัสดีค่ะคลิปนี้พบกับผัดนะคะผัดเส้นบะหมี่สำเร็จรูปค่ะนี่เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะอันดับแรกของการผัดเนาะก็ใส่ไปเราจะไม่ปรุงอะไรมากนะคะเพราะว่าในเครื่องปรุงเขานะคะก็เนาะ มีเครื่องปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะมากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปมากค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็นะคะ ต่อมาเราจะมาใส่นะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปนะใส่ผักเนี่ยถ้าไม่ใส่ผักเชยาก็ใส่คะน้าใส่อะไรก็ได้ใช้เวลาผัดไม่นาน นะใช้เวลาผัดไม่นานนะ ให้ผักเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะ ก็ผัดไม่ใช้เวลาผัดไม่นาน นะใช้เวลาผัดไม่นานนะ ให้ผักเขาสุกนะคะเพื่อนๆนะ ก็ผัดไม่ลงไปเลยนะคะ ยีไข่นะคะ ยีไข่เขาสุกค่ะเพื่อนๆนะ กระจายกระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะอร่อยน่ารับประทานนะคะถ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไปเอาจานมาตักใส่ ยีๆเข้ากันนะคะยีแบบเบาๆมือนะคะ เกลี่ยๆเนาะนะคะ ตะล่อมตะล่อมเกลี่ยให้เบาๆมือหน่อย วันนี้เราใช้ผักชยา น้ำมันใส่กระเทียมนะคะผัดพอกระเทียมเหลืองใส่หมูสับค่ะนะหมูสับใส่ลงไปนิดหน่อยพอ